วันนี้เราก็จะพามาดูดาวเรืองนะคะ ตอนนี้ดาวเรืองของเราก็ มีทั้งต้นเล็ก แล้วก็ต้นที่โตแล้วมาครึ่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้กำลังผลิดอกเลย นี่ค่ะดอกดอกดาวเรืองของเรากำลังจะแบบตูมๆขึ้นมา สวยมากเลยค่ะ ใกล้จะได้ใช้งานแล้วนะคะทุกคน ฮัลโหล ธรรมชาติเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอเนาะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น นอกจากจะมีบนพื้น เอ่อ แปลงดินแล้วนะคะ ยังมีแปลงที่อยู่ใน กระถางด้วย นี่ แปลงกระถาง หรือดาวเรืองในเข่งนั่นเองนะคะ ก็จะแบบ ดูแบบสวยงามมาก นี่ต้นนี้ต้นนี้สูงมาก มันนี่แบบวัดจาก เข่งขึ้นไปเลย สูงมากๆเลยค่ะ นี่เอากำลังออกดอกแล้วค่ะ พระหน้านี้ได้ใช้แน่นอน นี่ตัวนี้ออกดอกแล้ว ฝั่งนี้ก็มีนะคะ นี่ก็จะเป็น <coughs> แปลงอยู่บนพื้นดิน นี่ก็แปลงกระถางอีกหนึ่ง แต่ฝั่งนี้สวยมาก เพราะว่า ได้รับ แสงแดดยามเช้า เห็นไหม เห็นแสงแดดปะ เออ ดูสิ โอ้ สวยมาก มีความสุขกับการได้เห็นดาวเรืองที่สวยแบบนี้นะคะ สวยจริงๆเลยอ่ะ ฉันชอบดาวเรือง ฉันชอบต้นที่กำลังจะแบบ ฝั่งนู้นก็มีนะ เออ เอาสิ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มีอีก มีอีกฝั่งนู้น นี่นะคะ กระถางแบบเพียบเลย อันนี้จะเป็นดอกเก่า ที่ต้น ต้นเดิมนะคะ ที่ปลูกก่อนหน้านี้ แต่ว่าก็ได้ใช้ไปแล้ว นี่อีกอันนึงนะคะ ถ่ายยังไงจะได้แบบสวยๆนี่